ยังคิดว่าหลายคนคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะสังเกตแล้วว่าตอนนี้ มันมีความเบาบางของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทย มากขึ้นอาจจะใช้คำว่าอะไรเบาบางลง <laughs> เรียกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติน้อยลงกว่าที่มันควรจะเป็น สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเราคาดหวังนะคะว่าเดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่กลายเป็นว่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะคือมันก็คึกคักนะแต่ว่า มันดูไม่ได้แบบ เต็มที่ กับสงกรานต์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เราหวังมากนะคะว่าเขาจะเดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านเราจับจ่ายใช้สอยเข้ามาสร้างรายได้ทำให้เกิดการหมุนของเศรษฐกิจ แต่มันมีปัญหาอีกหลายอย่าง มันไม่ได้เฉพาะแต่นักท่องเที่ยวน้อยลงนะคะมันมีปัญหาทั้งเรื่องของเรื่อง นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยก็จริงเป็นคนจีนแต่ว่าก็ เข้ามาเนี่ยก็ มากินมาใช้ ของธุรกิจของคนจีนที่คนจีนเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าไทยเราไม่ได้อะไรกลับไปเลยมีแต่เสียกับเสียทีนี้ กรณีของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ว่าเอ๊ะมันลดน้อยลงเนี่ยมันลดลงเพราะอะไร วันนี้ในเพจ Facebook เขียนไว้ให้เธอค่ะเพจนี้นำเอาประเด็นที่น่าสนใจเคยมาเล่าให้ฟังอยู่เนืองๆนะคะเพราะว่าแอดมินเพจนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในแวดวงของการตลาดแวดวงธุรกิจแวดวงเอกชนเขาก็จะรู้ ในแง่มุมแล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องนะคะที่แล้วก็เขียนเล่าเรื่องได้น่าสนใจทีเดียวค่ะก็เลยหยิบเอาประเด็นนี้มาเล่าให้ฟังเขาก็ได้ โพสต์บทความวิเคราะห์เรื่องส่องโซเชียลจีนว่าทำไมถึงไม่มาไทย คือเวลาที่เราอยากรู้ว่า ทำไมเขาถึงไม่มาเมืองไทยเนี่ย ช่องทางหนึ่งในการที่เราจะรู้ได้ก็คือต้องไปดูในโซเชียลของประเทศจีนค่ะว่าเขาพูดถึงประเทศไทยอย่างไร ปรากฏว่าแอดมินเพจนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีร้านชาบูที่หุ้นกับน้องแถวราชประสงค์ และเขาสังเกตเห็นว่าตั้งแต่วาเลนไทน์มาแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของลูกค้าของร้านโดยปกตินะคะหายไปอย่างน่าใจหายตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา สวนทางกับตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมากขึ้นเขาก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมาเที่ยวไทยน้อยลงประเทศไทยไม่น่าเที่ยว เหมือนเดิมแล้วหรอเพราะเมื่อก่อนประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเขาไปเที่ยวที่อื่นกันญี่ปุ่นนี่เป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของคนจีนไปแล้วช่วงชิงตำแหน่งเราไปเรียบร้อยแต่คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นเขาคิดยังไงกับประเทศไทย ปรากฏว่าแอดมินท่านนี้เนี่ยก็เลยวานให้น้องสาวคนหนึ่งนะคะที่ทำธุรกิจที่จีน ช่วยไปส่องดูในโซเชียลหน่อยสิว่าคนจีนเนี่ยเขาพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรนะคะเพราะเขาก็ทำธุรกิจที่มีลูกค้าเป็นคนจีนเขาก็อยากรู้ว่าเผื่อเขาจะได้มาปรับปรุงอะไรร้านของเขาจะได้ดึงดูดอะไรมากขึ้นหรือว่าถ้าหากว่านักท่องเที่ยวจะไม่มาเมืองไทยก็จะได้แบบปรับแผนอะไรประมาณนี้นะปรากฏว่า เขาก็วิเคราะห์มาเป็น 3-4 ประเด็นด้วยกันค่ะซึ่งน่าสนใจมากนะคะประเด็นแรก นักท่องเที่ยวจีนไม่อยากมาเมืองไทยเพราะเขารู้สึกว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยค่ะ มีข่าวเรื่องการถูกลักพาตัวขโมยอวัยวะมีข่าวการฆาตกรรมมีข่าวจีนเทา แล้วก็บอกว่า เป็นพวกกลุ่มจีนเทาที่ อยู่จีนไม่ได้อะ ก็เลยย้ายสำมะโนครัวย้ายธุรกิจมาทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย เขาได้ยินข่าวแบบนี้เยอะมาก เวลาก็ที่สำคัญก็คือบอกว่าเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาตำรวจไทยแทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลย ระบบ City Security ล้าหลัง กล้อง CCTV น้อยมากทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย คือเขาก็เทียบกับบ้านเขาเนาะที่เมืองจีนเนี่ย CCTV มันจะมีเยอะมากเขาเลยรู้สึกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยกล้องเหล่านี้มันจะช่วยเหลือเขาได้แต่บ้านเราเนี่ยยังน้อยมากเมื่อเทียบกับบ้านเขาเขาถึงรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็รวมกับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็รู้สึกว่าตำรวจไทยอ่ะช่วยเหลือได้น้อยมากนะคะแล้วก็รวมไปถึงข่าวคราวความไม่ปลอดภัยอะไรหลายอย่างทำให้เขาตัดสินใจว่าถ้างั้น ไม่มาเมืองไทยนี่ประเด็นแรกประเด็นที่2เมืองไทยมีภาพว่าถ้ามาอยู่ยาวๆแบบมาอยู่อาศัยเลยเนี่ย ราคาถูก แต่ถ้ามาเที่ยวคือแพง เฮ้ยอันเนี้ยคือความรู้สึกของนักท่องเที่ยวไม่ได้เฉพาะชาวจีนนะคะความรู้สึกของนักท่องเที่ยวหลายชาติที่ไปส่องมีคนไปส่องตามโซเชียลเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างยกตัวอย่างเช่นช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โห ค่าโรงแรมค่ารถค่านู่นค่านี่ทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ในช่วงเทศกาลเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าเขาอยากจะเที่ยวสงกรานต์ Water Festival ไปเที่ยวที่อื่นก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าสาดน้ำเหมือนกันสนุกเหมือนกันเป็น festival เหมือนกัน เลยทำให้เขาไม่มาเมืองไทย นี่คือ ภาพจำของเขานะคะว่าถ้ามาเที่ยว เมืองไทยคือแพง โรงแรมไทยแพง อาหารในห้างไทยเทียบเท่ากับอาหารในห้างญี่ปุ่นราคาเท่ากันญี่ปุ่นก็เลยมีน่าไปมากกว่า แต่ถ้ามาอยู่เลยแบบตั้งรกรากอยู่จริงๆจังๆเนี่ยโอเคอันนี้ถูกค่ะคอนโดมิเนียมค่ะอะไรอย่างเงี้ย มันถูกเมื่อเทียบกับเมืองจีนประการที่3เขาบอกว่าไทยไม่ได้มีอะไรใหม่เลยค่ะไม่มีอะไรพัฒนามา10ปีแล้ว10ปีก่อนเป็นยังไงก็เป็นแบบเดิมที่เที่ยวเดิมๆไม่ดึงดูดการเดินทางถ้าอยู่นอกเส้นรถไฟฟ้าก็ไปมาลำบากนี่คือความรู้สึกของคนจีนนะคะแล้วก็ประการที่4เขาก็มีการยกตัวอย่างข่าวร้ายๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยมันแบบมีแต่ข่าวร้ายไม่มีข่าวดีเลยอะ ทำให้มีภาพว่า ภาพจำของคนจีนก็จะรู้สึกว่าพอบ้านเรามีแต่ข่าวร้ายๆแปลว่าระบบการจัดการของไทยไม่ดีและมันไม่มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างว่าเขามีข่าวอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นข่าวอุบัติเหตุข่าวถูกต้นไม้ทับ คนจีนขณะกำลังไปเดินเล่นข่าวโรงงานสารเคมีระเบิดข่าวเด็ก14ยิงที่พาราอะไรอย่างเงี้ยคือข่าวเยอะมากที่ โซเชียลจีนเขาก็ติดตามข่าวคราวข่าวสารเหล่านี้แล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหทำไมข่าวมันน่ากลัวแบบนี้เนี่ยเราไม่มากันแล้วกันและประการที่5เขาบอกว่าช่วงสงกรานต์คนจีนน้อยลงก็เพราะว่ามณฑลทางตอนใต้ของจีนก็จัดเทศกาลสาดน้ำกันเองค่ะเป็นเทศกาลประจำปีเขาเลยรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องบินในการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ เขาก็บอกว่าแอดมินท่านนี้นะคะก็บอกว่าในความย้อนแย้งเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยขออภัยเมืองจีนเองก็พัฒนามากขึ้นเรื่องของการท่องเที่ยว ราคาก็ไม่แพงโรงแรมก็ดีสถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงามทันสมัยไฮเทคนะคะคิดว่าแฟนๆ Around the World หลายท่าน น่าจะเคยเดินทางไปเที่ยวเมืองจีนแล้วเมืองจีนเดี๋ยวนี้แตกต่างจากเมืองจีนเมื่อก่อนแบบ เยอะมากนะคะเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์ไทยไปทำ คลิปท่องเที่ยวที่ประเทศจีนเนี่ยเยอะมากแล้วก็ทำให้ได้เห็นว่าโอ้ยเมืองจีนนี่สวยน่าเที่ยวสะอาดสะอ้านห้องน้ำที่เคยมีปัญหาเนี่ยสะอาดหมดนะคะโอเคอาจจะมีแบบขากถุยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันพัฒนามากขึ้นราคามันก็ไม่แพงนะคะแล้วก็เริ่มมี tax refund นะมีวีซ่าก็ฟรีแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยก็หลั่งไหลไปเที่ยวเมืองจีนมากยิ่งขึ้นและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังเจอคู่แข่ง อีกหลายประเทศที่เป็นคู่แข่งของเราญี่ปุ่นแน่นอนนะคะสวย แล้วก็เรื่องตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นก็ลงมาเยอะด้วยราคาก็ไม่แพงนะคะจีนซึ่งแน่นอนว่าจีนเขาก็พัฒนาไปไกลเรื่องของการท่องเที่ยว ใกล้ๆบ้านเราเวียดนามนี่เป็นคู่แข่งสำคัญของเราเรื่องของการท่องเที่ยวเขาก็พยายามจะช่วงชิงนักท่องเที่ยวไปเที่ยวประเทศเขาเช่นเดียวกันกัมพูชาก็ปรับตัวเยอะสิงคโปร์อย่างเงี้ยนะคะนักท่องเที่ยวก็ไปเยอะติดตลาดไปเรียบร้อย Man Mass Destination แล้วเมืองไทยล่ะมีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นสิ่งที่ เขาก็หยิบเอามาแชร์แล้วโอ้โหวันนี้ปรากฏว่าคนแชร์บทความนี้เยอะมากนะคะแม้แต่สำนักข่าวก็หยิบเอาเรื่องนี้ไปแชร์กันเพื่อทำให้เห็นว่า ตอนนี้ เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ย มันแย่แล้วแม้แต่ความหวังเรื่องการท่องเที่ยวของเราที่เราก็มั่นอกมั่นใจว่าเมืองไทยเรามีดีใช่เมืองไทยเรามีดีแต่ถ้าเราไม่พัฒนาไม่ปรับปรุง คู่แข่งก็จะก้าวแล้วก็วิ่งแซงเราต่อไปในไม่ช้านี้แล้วต่อไปเราจะเหลืออะไรเราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรากันต่อไปอย่างไร